บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง 5
คุณผู้ชมคะนอกจากจะได้ช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบอุทกภัย ให้มีอาชีพตามโครงการรถเข็นขายอาหารช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ปี 2554 กองทัพบกร่วมกับบริษัท thaitheparos จำกัดมหาชนไปแล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ทางภูเขาทองได้สร้างขวัญและกำลังใจให้กับร้านค้า ผู้ประสบอุทกภัยก็คือ การสนับสนุนผลิตภัณฑ์และปรับปรุงร้านค้าค่ะ ซึ่งวันนี้ทีมงานภูเขาทองจะไปช่วยเหลือร้านค้าในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แต่จะเป็นร้านใดบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราตามน้องเจนนี่ไปชมในช่วง World of Food by ภูเขาทองกันเลยค่ะ
ช่วง World of Food by ภูเขาทอง
On gravity to be stuck with you like
วันนี้เราขอติดตามทีมงานภูเขาทองและน้องเจนนี่มากันที่จังหวัดอยุธยาค่ะ ซึ่งเป็นจังหวัดที่เคยประสบอุทกภัยเมื่อปีที่ผ่านมานี้ด้วยนะคะ ว่าแต่วันนี้น้องเจนนี่ของเราจะพามาแวะกันที่ไหนบ้างล่ะคะเนี่ย
Way, 'cause basically
ตอนนี้เจนนี่ก็อยู่บริเวณประตูน้ำพระอินทราชาค่ะ เขาบอกว่าบริเวณนี้นะคะ เคยประสบปัญหาอุทกภัยมาก่อนด้วยนะคะ และตอนนี้เจนนี่ก็มาอยู่กันที่ร้านอาหารปราสาททองค่ะ เดี๋ยวเราตามเจนนี่เข้ามาดูกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยเขามีอะไรกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ
มาถึงก็เดินดูอาหารกันก่อนเลยทีเดียวนะเนี่ย พี่ว่าเราไปตามหาเจ้าของร้านกันก่อนดีกว่าไหมคะน้องเจนนี่
และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเจนนี่ก็ได้ยืนอยู่ข้างๆนะคะ ผู้ที่เป็นเจ้าของร้านอาหารปราสาททองแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักคุณวิรัตกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ร้านอาหารปราสาททองเนี่ยประสบปัญหาอุทกภัยเหมือนบริเวณรอบๆไหมเอ่ย
บังเอิญที่ร้านโชคดีครับค่อนข้างที่จะสูงกว่าที่อื่นนะฮะ
ค่ะ
แต่บริเวณข้างเคียงนี้น้ำจะท่วมหมดเลยครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่ว่าทางบริษัท ภูเขาทองที่ออกมาช่วยเหลือนี่ก็เป็นการเยียวยาที่ให้กำลังใจอย่างดีที่สุดนะครับ
มาถึงร้านกันทั้งทีก็ขอเข้าครัวมาดูเมนูเด็ดของที่นี่กันสักหน่อยค่ะ กับผัดไทยกุ้งสด แล้วต่อด้วยเต้าหู้น้ำแดง หน้าตาน่ารับประทานทั้งคู่เลยนะคะเนี่ย เมนูอร่อยไม่ได้มีเพียงแค่นี้ ถ้าอยากรู้ต้องมาลองแวะชิมกันได้นะคะ งานนี้น้องเจนนี่พามาถึงจังหวัดอยุธยาทั้งที ก็เลยต้องพามากันต่อที่ตลาดกลางการเกษตรแห่งนี้ค่ะ ที่ขึ้นชื่อเรื่องกุ้งแม่น้ำกับร้านอาหารร้านนี้ค่ะ สวนอาหารริมน้ำซึ่งร้านนี้เขาก็มีร่องรอยความเสียหายอยู่มากมาย และน้องเจนนี่ของเราก็ไม่รอช้า ที่จะเข้าไปพูดคุยกับพี่เจียผู้จัดการร้านนี้กันก่อนเลยล่ะค่ะ
ที่ร้านนี่ก็ท่วมหมดเลยนะคะ ที่ตรงที่น้องนั่งนี่ก็
ค่ะ
ถ้าเราไม่ลุกขึ้นยืนนี่ก็ประมาณศีรษะน้องพอดี
โอ้โฮศีรษะจะนี่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่แต่พอน้ำลดเนี่ยพี่เข้ามาแบบ มันเสียหายมากแล้วมันก็แบบสกปรกเลอะเทอะไปหมดพี่ยังนึกในใจว่าพี่ จะเริ่มจากตรงไหนดีจะ เก็บตรงไหนก่อนจะล้างตรงไหนก่อนแบบ โอ้โหมันมากมาย
แล้วพี่เจี๊ยบรู้สึกไงบ้างคะที่วันนี้เนี่ยได้เห็นทีมงานภูเขาทองได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือนะคะ
ดีใจยินดีมากเลยนะคะที่ยังมีคนเห็น ความลำบากของเรายังมีคนมาช่วยเหลือนะคะ
มาให้กำลังใจกันขนาดนี้ พี่เจี๊ยบก็เลยพาเข้าครัวไปดูการปรุงเมนูอร่อยๆกันด้วยล่ะค่ะ งานนี้น้องเจนนี่ของเราอร่อยเพลินเกินห้ามใจกันเลยทีเดียวค่ะ มาต่อกันด้วยร้านอาหารขนาดใหญ่ที่น่าจะคุ้นตากันเป็นอย่างดี กับร้านนี้ข้าวแกงบ้านสวนค่ะ ที่มีข้าวแกงให้เลือกมากมาย แถมยังอร่อยถูกปากนักเดินทางอีกด้วยล่ะค่ะ
ผัดมัคคารี่ใส่เห็ดนะคะ เห็ดฟางแล้วก็หมูกรอบค่ะ
ว่าแต่ตอนนี้น้องเจนนี่ของเราหายไปไหนแล้วล่ะคะเนี่ย
แล้วตอนนี้เนี่ยเจนนี่ก็อยู่กับบุคคลที่จะสามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับข้าวแกงบ้านสวนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ขอเรียกว่าพี่เจมส์ละกันนะคะ ตอนที่มีปัญหาอุทกภัยเกิดขึ้นมาเนี่ยที่ข้าวแกงบ้านสวนนี้ประสบปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ก็คือรถไม่สามารถ เดินทางผ่านไปมาได้ แล้วคือร้านเราก็ต้องปิด
ค่ะ ค่ะ
ก็ร่วมๆ1 เดือนนะคะของเราก็จะมีประเภทข้าวราดแกงของฝากขอบคุณบริษัทภูเขาทองที่ว่ายังเล็งเห็นความสำคัญของร้านของเราที่ ยังเดินทางมามอบผลิตภัณฑ์ที่ว่าปรุงอาหารให้ค่ะ
และนี่ก็เป็นร้านอาหารที่ได้อยู่ในโครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม จากทางบริษัท thaitheparos จำกัดมหาชน ที่ได้นำเอาผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสชนิดต่างๆ มามอบให้กับทุกร้านอาหาร เพื่อเป็นการสนับสนุนอาหารอร่อยๆแบบนี้ต่อไปด้วยล่ะค่ะ
ในวันนี้เราก็ได้มาช่วยร้านค้าที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วม ก็ได้นำผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ยมาให้ร้านค้าใช้ เราให้ความสำคัญกับเขานะครับ ช่วยเหลือเขานะครับ เขาได้มีกำลังใจสู้ต่อไปนะครับ
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตาภูเขาทอง
คนไทยอย่างไรแล้วนะคะ ก็ไม่เคยทอดทิ้งกันนะคะ คุณผู้ชมจะสุขจะทุกข์ก็ช่วยเหลือแบ่งปันและสู้ได้ด้วยกันเสมอค่ะ
สบายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง 5